ความเปลี่ยนแปลงที่ง่ายที่สุดที่จะเพิ่มเดชบารมีในธาตุขันธ์ที่มีอยู่ในตัวตนของเรา ดินเปลี่ยนไม่ได้ถึงชาติกำเนิด น้ำสิ่งที่หล่อเลี้ยงเรามาครอบครัวและสภาพแวดล้อม ไฟคือผู้ที่ก่อเกิดความมุมานะในใจความเพียร หรือสรณะแห่งการสรรหา ไม้ก็คือรูปลักษณ์สันฐาน แต่ปัจจุบันอาจทำศัลยกรรมได้ในทุกส่วนของร่างกาย และลมคือธาตุที่ผู้คนสามารถนำพาสิ่งดีและร้าย ความหมายคือกรรมเก่าและใหม่มาสมทบกันได้ ทองและโลหะอื่นๆ คือการสรรหา การหาได้ สัมมาอาชีพที่ดี เวลาเราจะทำการเปลี่ยนหมอเก๋ตอนนี้โตแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว วิธีง่ายๆที่คนมักนิยมทำกันก็คือการเปลี่ยนชื่อแซ่ การเปลี่ยนชื่ออาจจะทำให้สระพยัญชนะ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่มีอยู่ในชื่อของเรามาเพิ่มหรือเพิ่มเติมความบริบูรณ์ บางคนตัดบางตัวออกเพื่อความง่ายขึ้น บางคนเพิ่มพยัญชนะเพื่อความสะดวกมากขึ้น บางคนถ้าไม่ไพเราะก็ทำการขัดเกลาชื่อเดิม แต่บางคนไม่กล้าเพียงพอ มีวิธีและเคล็ดลับใหม่ๆที่จะมาบอกกับคุณ หากคุณไม่กล้าเลยที่จะเปลี่ยนแปลงชื่อของเรา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะบางครั้งชื่อเราใช้มานานมากแล้ว ถ้าจะเปลี่ยนมันจะต้องเปลี่ยนแปลง เอกสาร สัญญา สิ่งใดๆก็ตามที่เป็นการบ่งบอกตัวตนของเราค่อนข้างเยอะมาก และดูไม่คุ้มทุน ไม่คุ้มค่า วิธีง่ายๆที่สายมูเขารู้กัน ก็คือนำชื่อของตัวเอง นามสกุลวันเดือนปีที่เกิดเขียนใส่กระดาษ A4 และไปพับไว้ใต้พระประธานในวัดที่เรานับถือบางคนไม่มีแม้แต่เวลาจะทำอย่างนั้น ง่ายที่สุดคือนำชื่อของตนไปเพิ่มเดชบารมีในหิ้งพระที่บ้านค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตนะคะ ในการอธิษฐานจิตในการทำสมาธิในการสวดมนต์ในห้องพระหิ้งพระในบ้านของตัวเราจะส่งเสริมนำพาให้ชื่อของเราถูกขัดเกลาไปสู่ส่วนที่ดีและจะรุงให้จิตใจนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในวิถีชีวิตและชีวิตจะดีขึ้น นี่คือวิธีแก้ไขที่ง่ายมากๆที่สายมูเขารู้กัน เพราะการจะเปลี่ยนชื่อนั้นค่อนข้างจะลำบากในความเปลี่ยนแปลงทางด้านเอกสารยังไม่พอค่ะ การที่เราไปเปลี่ยนชื่อหากเราอยู่ในตำแหน่งฐานะทางสังคมที่ค่อนข้างสูงหรือมีความมั่นคงดีแล้ว แต่จิตเราไม่แน่วแน่มากพอที่จะเปลี่ยน เราอาจจะถูกมองว่าไม่มีความมั่นคงทางด้านการตัดสินใจอารมณ์ และไม่มีความเป็นผู้ที่เป็นผู้นำเพียงพอความหมายคือ เรางมงาย เพราะฉะนั้นการเลี่ยงความงมงาย หรือเลี่ยงมุมมองที่ผู้อื่นมองเราในแง่ไม่ดีได้ และทำให้ผู้อื่นสบายใจได้ ตัวเราสบายตัวได้ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ การนำชื่อของเราเข้าสู่หรือถวายสู่ใต้พื้นพระประธานของวัดที่เรารักนับถือ เราเคารพ หรือหลายๆ วัดถ้าหากเราทำแล้วสบายใจ หิ้งพระที่บ้าน ห้องพระที่บ้าน ถ้าหากเราทำแล้วเรามีความรู้สึกจรุงจิตใจ แก้ไขอะไรไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ลองทำสิ่งนี้ดู จะทำให้ตัวตนของเรารู้สึกดีขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดีขึ้น ใจเป็นนาย กายจะเป็นบ่าวค่ะ เมื่อกายใจสบาย ทุกอย่างก็จะสบาย ชีวิตก็จะดีขึ้น ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ทำตัวให้สบายใจ แล้วชีวิตจะได้อย่างที่ใจเราสบายค่ะ